อยลาตอนต่อยลา ต่อยลา ต้นตัวใหญ่ๆ ต่อ พ่อ กับแม่โดนกิน พ่อกับแม่โดนโจรกัดแล้ว นะคะ ชอบนะคะ พ่อแม่หายไปแล้วจะเลยตามหาพ่อแม่ ว่าพ่อแม่หายไป ไม่เห็นเลยจะเห็นรอยเท้าอะไรจะไม่รู้ หนูจะเป็นรอยเท้าพ่อกับแม่หนู อันนี้จะจะดาดพ่อกับแม่หนูที่หนูเขียนไว้จี ที่พ่อแม่สวยๆที่ทำงานมาที่เมื่อกี้หรอ น่าจะใช่นั่นแหละรอยเท้าอีกแล้วรอยเท้าสี อันนี้เลยเหรอ อันนั้นมันคืออะไรอ่ะ จะเลยจับมาดู นิ้วจะจ้าโจรนี่นา ที่ตำรวจมาจับโจร ที่มันมา รู้จักไหม ถ้าไม่รู้จักที่มันอยู่ไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะ ไหนนะคะ แบบขวดน้ำจะไม่มีอะไรจะไม่มีขวดน้ำจะไม่มีนะคะ